ต่อไปโอ้สวย โอ้ เห็นชื่อผมด้วยอยู่ตรงนี้นะ โอ้สวย โอ้
G
GUMB
M B Go แล้วก็ประทับฝ่ามือ
โอ
เอามาแล้วมีขึ้นหน้าจอ
ในติ๊ก โอเคสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่เอเชียทีคนะอยู่ Jurassic World นะ วันนี้จะมาเก็บตก ที่มันจะเป็นโซนฟรีนะที่เป็นมัลติมีเดียนะเดี๋ยวเราต้องเดินเลี้ยวเดินไปตรงแม่น้ำนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงหัวคณิษฐานะ โอเคเดินมาถึงตรงศาลาตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายได้เลยก็จะตัดร้าน เดอะสยามทีรูมนะครับ เนี่ยไปทางนี้ได้ มันจะมีทางเดินนะครับแบบนี้นะเดินเข้าเลย ฝากตรงนี้ เพื่อนเดินลงตรงนี้เลยได้นะครับ เราลงคราวที่แล้วเราไม่ได้ดูไอ้ที่มันเป็นพิพิธภัณฑ์ สัตว์ที่มีสแกนใน QR code อะไรนะ มันต้องเดินมาทางนี้ไงลืม คนเยอะด้วยวันนั้นตรงนี้มีห้องน้ำด้วย ใช่มาเก็บงานให้จบ เอาตรงนี้มีห้องน้ำ
เขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟใช่ปะ
นี่ไงมาเร็วเร็วเร็วได้รอบแล้วพี่นุชมาเร็ว เร็ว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  The Better World Better Future
เชิญหัวแถวครับเชิญหัวแถว
คราวที่แล้วมาไม่ได้เข้า ครับ นั่งรอยืนรอประมาณ15 นาที
เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวได้เวลาแล้วครับ
ครับ
ครับจาก Jurassic World The Experience ตั้งอยู่ในอาคาร The HATCH DOME นะครับหรืออาคารโดมไข่ขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับ นี่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ว่าด้วยเรื่องของความยั่งโดยในวันนี้นะครับ กิจกรรมของเราด้านในนะครับ จะมีทั้งหมด 6 โซน 6 การจัดแสดงด้วยกันนะครับ
โอ้
เรียงร้อยต่อกันเป็นเรื่องราวเรื่องราวเดียวครับ
สวย
นั่นก็คือเรื่องราวของการเดินทางข้ามเวลาครับไปยังช่วงเว้ลาของอนาคต
โอ
และในขณะเดียวกันครับ เราก็จะย้อนกลับไปช่วงเวลาของอดีตด้วยนะครับ ของเรา Welcome to Better World Better Future
เริ่มแล้ว
ยินดีต้อนรับครับ
เย้
ระวังสะดุดนะครับ มีพื้นต่างระดับนะครับก้าวระวังด้วยนะครับ
เข้ามาเป็นห้อง
มีพื้นต่างระดับก้าวระวังด้วยนะครับ มีพื้นต่างระดับนะครับก้าวระวังด้วยนะครับ
โอ้
ระวังครับ
เขาเปิดเป็นทีละห้อง
ทีละโซนทีละโซน
ไปในรอบถัดไปนะครับ
โอ้ มีอะไรอ่ะ เปิดไฟใช่ไหมหมายถึงว่าไฟเผา <laughs> สังหารหมู่
โอเคครับขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเด็กๆก่อนนะครับด้านในนะครับ3ห้องแรกเสียงจะดังเป็นพิเศษนะครับถ้าน้องๆไม่ไหวแจ้งพี่ได้เลยนะครับวิ่งมาหาพี่ก็ได้นะพี่จะอยู่ประจำจุดทุกห้องในห้องนี้นะครับ ใน3ห้องแรกนะครับผมโอเค แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะยังไหวนะครับโอเคครับเบื้องต้นนะครับข้อสุดท้ายก่อนที่การเดินทางของเราจะเริ่มต้นขอเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับว่าขณะนี้นิทรรศการของเรายังเปิดในลักษณะของ
ครับ
Sneak Peek อยู่นะครับหรือว่าช่วงทดลองนั่นเองตัวเต็มของเราจะเปิดให้บริการช่วงของการปรับปรุงระบบเสียงให้มีความสมจริงมากขึ้นนั่นคือช่วงที่2ครับเป็นโรงภาพยนตร์3มิติของเราว่าด้วยเรื่องราวของยานอวกาศพิเศษที่จะพาทุกท่านเดินทางข้ามเวลาครับมีชื่อว่า
โอ้
Impact Horizon แต่ทุกท่านวันนี้ก็ไม่ต้องนะครับท่านใดที่อยู่ติดกำแพงอยู่รบกวนถอยมาสักนิดนึงนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ
กำลังจะเปิดห้องที่สองแล้วนะครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ ไม่มีอะไรนะคะ
โว้
ว่าแล้วมันจะต้องฉายอย่างนี้
อ๋อเป็นแบบ
แล้วค่อยเปิดประตูเข้า
เหรอ
เรียนเชิญทุกท่านที่ห้องถัดไปครับ ไหวอยู่ไหมครับยังไหวอยู่ไหม มีใครไม่ไหวไหมครับบอกพี่ได้เลยนะ
พี่เคย ไหวไหมครับไหวไหม
จุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราก่อนที่ทุกท่านจะขึ้นยานอวกาศขอเรียนแจ้งสถานะผู้โดยสารให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าขณะนี้ทุกท่านคือผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายบนโลกของเรา
อ๋อ อ๋อ
This is your last conclusive chance to forge a new tomorrow. The Impact Horizon awaits humanity's final hope. Go now!
ความหวังสุดท้ายของโลกมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตอยู่ในมือของทุกท่าน เรียนเชิญทุกท่านที่ยานอวกาศ Impact Horizon
ไปยานอวกาศแล้วไปยานอวกาศ
เราจะพาทุกท่านเดินทางไปสู่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ไหวไหมไหวไหมครับไหว
ว้าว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  ว้าวว้าว เดินผ่านเดินผ่านอันนี้คือยานอวกาศ
นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับนี่คือยาน
<laughs> เขาให้เรา
Impact Horizon ของเรานะครับจะแสดงในลักษณะของภาพยนตร์3มิตินั่นเองครับขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงระบบปรับปรุงเสียงอยู่นะครับเพื่อ
โอ้ อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ว้าวสวยจังเลยเพื่อนๆตื่นเต้น
ขอต้อนรับเข้าสู่ทางเดินแห่งทางเลือกนะครับ Welcome to a Chance of Changing ในขณะนี้นะครับเมื่อสักครู่ยานอวกาศของเรานะครับได้พาทุกท่านมาส่งยังโลกอนาคตแล้วนะครับช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ดีทุกท่านมาส่งยังโลกแห่งอนาคตแล้ว
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
ในขณะเดียวกันครับโลกในขณะนี้นะครับ คือโลกในช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างปัจจุบันและอนาคต ฉะนั้นช่วงเวลานี้ครับคือช่วงเวลาที่ทุกท่านสามารถตัดสินใจได้นะครับว่าจะลิขิตชะตาของโลกให้เป็นเช่นไร มีอยู่2ทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่ 1 ทางเลือกแห่งการเปลี่ยนแปลง และทางเลือกที่2ครับ ทางเลือกแห่งการเพิกเฉยไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการตัดสินใจและการกระทำของทุกท่านจะเป็นสิ่งกำหนดชะตากรรมของโลกแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าทุกท่านได้เลือกแล้วนะครับ คือทางเลือกที่ 2 ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น โลกในอนาคตจะเป็นเช่นไร ขอให้ทุกท่านติดตามชมครับ อย่าลืมนะครับเพื่อความปลอดภัยจับราวเหล็กเอาไว้ให้มั่นคงนะครับ และก็ห้ามยืนบนพื้นที่สีเทานะครับ
Are you ready for your decision?
โอ้สั่น สั่นแล้วสั่นแล้ว
Our waste, a rising tide of destruction.
ไม่ไหวอ่ะ มีน้องสละสิทธิ์ไปคนหนึ่ง
Beneath the waves, life gasps for air.
โอ้สวย
Ancient ice surrendering to our impact.
พื้นก็จะสั่นไปเลย ไปด้วย โอ้ โอ้ โอ้ไขมันจะสลายไหมเนี่ย โอ้ ลดไขมัน
One cut that burns the forest's heart.
โอ้ อันนี้พื้นสั่นน่าดูเลย โอ้ สนุกดีโอ้ยขอโทษครับ
This is what we lose when we do nothing.
ขาหมูเยอรมันก็เยอรมัน
An unsustainable world is a world out of balance.
โอ้สวยนะเนี่ย
It is a no chance. The choice is yours.
จอแล้วเย้ สนุกมาก เอาไปทางนู้น ครับขอบคุณครับ มาห้องต่อไปโอ้สวย โอ้
เป็นความรู้นะคะได้ความรู้เกี่ยวกับเป้าหมายแห่งความยั่งยืน นะคะตามหลัก SDG ของ UN สหประชาชาตินั่นเองค่ะ ท่านใดนะคะที่ต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเป็นภาษาไทยสามารถสแกน QR code บริเวณกระจกได้เลยนะคะ
ฮะ ให้ลง
พิมพ์ชื่อ
พิมพ์ชื่ออ่ะพิมพ์ให้หน่อย
อ่ะตั้ม อ่ะ พิมพ์ชื่อ G
TUMB
M B Go แล้วก็ประทับฝ่ามือ
โอ
เอามาแล้วมีขึ้นหน้าจอ
ไหนตีไหนตั้มอ่ะตั้มอยู่นู่นตั้มอยู่นู่น
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
ใกล้พี่น่ะ อยู่ใกล้หนูดีด้วย
อ๋อใกล้ดูดีด้วย เห็นชื่อผมด้วยอยู่ตรงนี้นะ หนูดีพี่นุชอ๋อ ป่าเขาบอกเขาจะเริ่มแล้วห้องต่อไป ครับ ครับครับ โอ้ เป็นห้อง
ห้องนี้เย็น
เย็น
ดีนี่ดีนะเราใส่เสื้อมา
ไปยืนข้างหลัง ไปยืนข้างหลัง เอาไปตรงนู้นเหรอขอโทษนะครับ ประชุม ให้เราขอให้เราหลับตานะ น้องหนาว
ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ค่อยๆหลับตาค่ะ
ให้หลับตานะ โอเค จบแล้วก็ให้นั่งหลับตา ฟังเสียง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อ๋อออกมาตรงนี้เหรอ <laughs>
อ๋อขึ้นไปรถโฟน <laughs>